การเดินทางของ Babymonster ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงของวงการเคป๊อป วาย จี และ Babymonster กลับทำให้มิวสิกวิดีโอมียอดวิวในระดับหลักร้อยล้านตลอด และบางคนตัดสินใจไปก่อนว่า Babymonster โชคดีที่เป็นรุ่นน้องของวงระดับตำนานอย่าง ทเวนตี้วัน และ แบล็คพิงค์ แต่ในเบื้องหน้าที่คนพูดถึงแต่ความสำเร็จ ไม่มีใครเอะใจหรือสนใจเลยว่าถ้า Babymonster เดินผิดเส้นทางก็อาจจะทำลายวงนี้ได้เลย มาติดตามเส้นทางที่สมาชิกทุ่มเททั้งชีวิตด้วยหยาดเหงื่อความเจ็บปวดเพื่อแลกทุกอย่างกับความฝันนั้นในวิดีโอนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวง Baby Monster ทั้ง เจ็ด คนนะครับ ซึ่งพวกเธอนะครับมาจากค่าย วาย จี Entertainment นะครับ
Baby, I'm a monster.
ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าค่าย วาย จี เนี่ยเดบิวต์ศิลปินที่มีชื่อเสียงไว้มากมายนะครับ และ Baby Monster นะครับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปต่อจากวง Blackpink ในรอบ เจ็ด ปีเลยครับ ซึ่งสมาชิกทุกคนนะครับถูกนำมาแข่งขันในรายการ Survival ที่มีชื่อว่า Last Evolution นะครับ พร้อมประกาศว่าอาจจะเดบิวต์ไม่ครบทั้ง เจ็ด คนนะครับ
여러분들이 멤버의 수는 일곱 명이 절대 아닙니다.
แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถฝ่าฟันสู้จนมาเดบิวต์ครบได้ทั้ง เจ็ด คนเลยนะครับ โดยประกอบไปด้วยสมาชิกเกาหลีนะครับ สาม คนนะครับ แล้วก็คนญี่ปุ่น สอง คน แล้วก็คนไทยอีก สอง คนครับ หลังจากจบโปรเจกต์ Last Evolution นะครับ สาวๆ ก็ได้ปล่อยเพลง Pre-Debut มาเป็นเพลงภาษาอังกฤษชื่อว่าเพลง Dream นะครับ
Now I finally found my wings. I let go of everything. Decided to follow my heart.
ซึ่งก็เป็นเพลงแรกของสาวๆเลยครับ แล้วก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ผมชอบอีกมากๆเลยทีเดียวครับ ในเวลาต่อมานะครับ ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการนะครับ ด้วยเพลง Batter Up นะครับ
Better, better, better. Better up, better up, better up.
แต่น่าเสียดายนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยเดบิวต์ด้วยสมาชิกเพียงแค่ หก คนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอาฮยอนนะครับมีอาการป่วยนะครับ เลยต้องรักษาตัวก่อน หลังจากเดบิวต์ในครั้งนั้นนะครับ ในที่สุดนะครับก็คัมแบ็กอย่างเป็นทางการพร้อมการกลับมาของอาฮยอนด้วยเพลง Sheesh ครับ
Ain't seen nothing yet. Got them all going. Sheesh, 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 sheesh.
Yeah. B A B Y M O N.
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอแนะนำสมาชิกทั้ง เจ็ด คนก่อนเลยนะครับ
Hi everyone, we are Baby Monster.
สมาชิกคนแรกนะครับ พี่ใหญ่แห่งวง Baby Monster รุกะสัญชาติญี่ปุ่น ซึ่งเข้ามาเป็นเด็กฝึกในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ มีประสบการณ์สะสมด้านการเต้นมาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี เพราะเธอเรียนเต้นมาตั้งแต่อายุ หก ขวบ แถมยังมีทักษะการเต้นแนวฮิปฮอปได้เป็นอย่างดีด้วยครับ และไม่ได้เก่งแค่เรื่องการเต้นนะครับ เรื่องการแรปก็ไม่แพ้กันเลย
멘탈은 붕괴. Bring it back, no that D N A Y G monster without me, just baby. Yeah, 나 안 느낌 말로 my Tyson champion. Put your money on one in a million.
สมาชิกคนที่สองนะครับ น้องแพรพริตาสัญชาติไทยครับ ความสามารถของพริตานะครับ เธอสามารถเล่นกีตาร์ได้ครับ และนอกจากภาษาไทยแล้ว เธอยังสื่อสารภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยครับ ดีกรีระดับเด็กนานาชาติเลยนะครับ ซึ่งมีทักษะการร้องเพลงที่เป็นเอกลักษณ์น่าฟังครับ เสียงเนี่ยเต็มไปด้วยพลังเลยครับ ถ้าใครได้ฟังเนี่ยอาจจะหลงได้เลยนะ ครับ
Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose and
สมาชิกคนที่สาม อาสะ สัญชาติญี่ปุ่นครับ อาสะมักจะฝึกเขียนเพลงและโปรดิวซ์เพลงอยู่เสมอ และเป็นที่พูดถึงมากๆครับในเรื่องของการเต้น นอกจากการเต้นแล้ว การแรปก็โหดไม่แพ้กันเลยครับ
But it's black heat and help the back me, but at me, take a back seat, take it back to fat piece, been an maxi, single look at my rap sheet, what attractive people, it's my.
สมาชิกคนที่สี่ อาฮยอน สัญชาติเกาหลี อาฮยอนนะครับ ชอบการเต้นและการร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เธอขึ้นชื่อเรื่องความสามารถแบบรอบด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การแรป และการเต้น ซึ่งเธอนะครับก็สามารถพูดได้สามภาษาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะครับ ก็สมกับเป็น all rounder ของวงจริงๆเลยครับ
What if I, what if I trip? And what if I, what if I fall? Then am I the monster? Just let me know.
สมาชิกคนที่ห้านะครับ รามิ สัญชาติเกาหลี ซึ่งเทคนิคการร้องของรามินะครับ คือโหดแบบเกินตัวมากๆ เวลาร้องเนี่ยแบบคือชิลมาก ส่วนเรื่องการเต้นก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ รามิเนี่ยมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากๆเลยครับ
Take the weight of me. You need to hurry up, pick up your feelings.
สมาชิกคนที่ หก โรราสัญชาติเกาหลีครับ จุดเด่นคือการสื่อสารอารมณ์ขณะทำการแสดงครับ เสียงโทนต่ำที่เป็นเอกลักษณ์และเต็มไปด้วยพลัง ส่วนเรื่องเต้นก็ไม่น้อยหน้า มีลายเต้นที่แข็งแรง พร้อมกับ inner ที่แข็งแกร่งของโรราเลยครับ
Now to say please into nightfall, and you're not here to get me ferried off. I let my guard down.
สมาชิกคนสุดท้าย ชิกิต้าหรือแคนนี่ สัญชาติไทยครับ สาวน้อยร้อยมีม ซึ่งชิกิต้านะครับ ผ่านการแข่งขัน cover dance มามากมาย ทั้งการเต้นการร้องนะครับ inner คือดีสุดๆเลยครับ ส่วนการ train นะครับ ชิกิต้าเนี่ยเข้ามา train น้อยกว่าคนอื่นๆในวงนะครับ แต่ว่าความสามารถนะครับก็ไม่แพ้กันเลยครับ ตัวตึงของ Baby Monster มาแล้วครับ
ถ่ายไปเถอะไม่เป็นไร ถ่ายไปเถอะ
You betray me, and I know that you never feel so. But the way I heard you, you talk to her when we were together, love you at your worst. But now didn't matter, we took it to we.
และในล่าสุดนะครับ คอน Hello Monster World Tour Concert ที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ซึ่งผมก็ได้เก็บตังค์ไปดูด้วยครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าแบบตื่นเต้นมากเพราะแบบเป็นการเจอน้องๆครั้งแรกแบบเห็นตัวเป็นๆซึ่ง ตอนนั้นแบบใจเกือบวายเลยครับ เพราะว่าแบบทุกคนแบบ สวยกันมากแบบทุกคนมีออร่าของความเป็นศิลปินมากๆ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเด็กๆเนี่ยเก่งมากเอาเวทีอยู่ทุกคน คนดูก็ enjoy กับคอนเสิร์ตที่เด็กๆได้ทำการแสดงครับ
เหนื่อยกันหรือยัง ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงหน่อยค่ะ
ซึ่งผมก็ยอมรับในความสามารถของน้องๆนะครับว่า เด็กๆอ่ะเก่งจริงถึงแม้จะอายุเพียงแค่นี้ แต่น่าเสียดายนะครับที่คอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยน้องรามิไม่ได้มานะครับ เพราะว่าเกิดปัญหาสุขภาพ เลยต้องพักกิจกรรมวงไปก่อนนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าสุขภาพต้องมาก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้รามิกันนะครับ
이렇게 맞아야 돼.
Baby got drip, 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 drip. Baby got drip, drip, drip.
เด็กเหล่านี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่จะสื่อว่ามีแค่ความสามารถเท่านั้น เพราะถ้าหากลองมองดีๆ คุณจะเห็นได้ทันทีว่านี่คือแววตาของคนที่มุ่งมั่น ที่ต่อสู้อดทนเพื่อความฝันอยู่ เบื้องหลังของทุกการแสดง เบื้องหลังของรอยยิ้มที่เห็น ล้วนซ่อนการฝึกซ้อมที่หนักท่ามกลางหยาดเหงื่อและน้ำตาอีกมาก ที่ไม่เคยได้ถูกเผยแพร่ออกมาให้เราได้เห็น และเราอาจจะเข้าใจได้ว่าที่เราตามเชียร์เด็กกลุ่มนี้ คงไม่ใช่เพราะความสามารถที่พร้อมจะแสดงให้เราเห็นอยู่ตรงหน้าเท่านั้น แต่มันคือจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ ที่คนกลุ่มนี้เป็นผู้ที่ไม่เคยหยุดสู้เพื่อความฝัน และหากเด็กผู้หญิงกลุ่มนี้ที่ยังอายุเพียงเท่านี้ ยังมีแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง และอดทนต่อสู้เพื่อเอาชนะความกลัวและความไม่แน่นอนได้ บางทีเราเองก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าเรายังมุ่งมั่นและไม่ทิ้งแววตาแห่งความฝันของเราครับ และนี่คือเรื่องราวของ Baby Monster ครับ
오케이. 우리 이제 베이비몬스터다.
좋아.
오.